สวัสดีค่ะ พบกับผู้หญิงสู้แดดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาทานสลัดอีกแล้วค่ะนี่วู้สลัดของเราจานใหญ่เลยนะคะ วันนี้นะคะ เติมน้ำสลัดกันเลย นี่ค่ะ สลัดน้ำอัญชันเหมือนเดิม เรียบร้อยนะคะ เทน้ำสลัดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำสลัดของเรา ตรงนี้เป็นแก้วมังกรด้านข้างนี้นะคะ รู้สึกจะเยอะไปนิดนึงนะคะนี่อันนี้นะคะ เทน้ำสลัดเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำสลัดน้ำอัญชันเห็นไหมสีสวยเชียวนะคะ สีสวยเชียว ชิมกันเลยค่ะ มีอะไรมากนะคะ อันนี้คือแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ กับข้าวโพด อืมอันนี้ก็ลูกอะไรนะที่คนเราตอนนี้กำลังนิยมกินนะคะสีชมพูชมพูอ่ะคล้ายๆหัวไชเท้าบ้านเราเป็นสีชมพูอ่ะลูกเล็กๆเล็กๆประมาณนี้ค่ะ เล็กๆเลยนะนี่ค่ะฝานมาแล้วจริงๆกับข้าวโพดนะอืมอร่อยอร่อยเหมือนกัน อืมอืมมะเขือเทศอันนี้มะเขือเทศลูกใหญ่นะเขาฝานเล็กๆเปิดอืมไม่ใช่มะเขือเทศอ่ะ คือพริกหวานสีแดงนี่จ้ะพริกหวานสีแดงค่ะมะเขือเทศอยู่นี่นี่มะเขือเทศสีแดงมีถั่วแดงด้วยอืมผักเยอะมากจะกินหมดไหม <laughs> แต่ต้องหมดแหละนี่ผักกาดแก้วนะคะ มุมนี้เต็มเลย สั่งมาอันนี้อันใหม่แล้วนะ สั่งมาใหม่รอบนี้นะคะ สั่งมาแต่ผักกาดแก้วเพราะผักแขวขาดหมดแล้วนะคะอืมตอนสั่งเขาไม่เรียกว่าเป็นเป็นแตงกวาญี่ปุ่นหรือหอมหัวใหญ่เรียกเป็นแตงกวาญี่ปุ่น หน้าตาแบบนี้มันก็เหมือนแตงกวาบ้านเราอะ <laughs> รสชาติก็เหมือนกัน ตักยากจัง อืม ก็มี ถ้ามีหอมหัวใหญ่มาให้น้อยหนึ่งนี่นะคะหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ซอย มีแครอทด้วย อืมแล้วมีผักอะไรอย่างเงี้ย อืม ไข่ต้มมีราดโรยงาดำด้วยนะจ๊ะ โปรตีนมาเลย ขนาดที่กินนะคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้ดึกแล้วนะ แต่เราไว้ลงพรุ่งนี้เช้า ผักเยอะจริง หิวยังไม่กินข้าวติดดูไลฟ์สดเพื่อนอยู่นะจ๊ะ ได้โอกาสมากิน เดี๋ยวทานเสร็จก็ อาบน้ำแล้วก็พาเด็กๆขึ้นห้องนอนนะคะ
Muevo mi cadera de lado a lado, lado a lado. Tú con mi cintura estás embobado, embobado. Ay, qué peligro me quieres cerquita de ti. Right now, now, now. Que la noche fluya, pero a mi lado, a mi lado. Muevo mi cadera de lado a lado, lado a lado. Tú con mi cintura estás embobado,
อร่อยมากเลยนะคะกินเพลินเลยไม่ได้คุยเลยขอโทษด้วย
embobado. Ay, qué peligro me quieres cerquita de ti. Right now, now, now. Que La noche fluya, pero a mi
มีมัน ม่วงนะคะ มันม่วงนี่ต้มแล้วนะคะ อื ม
Yo te miro con razón, ven aquí, baila, métele sazón, que hay pa' hacer? Y el vino me lo bebí. Otra vez, otra vez, vamos a ver y que fluya, y que no influya, hasta que el sol salga, que
อืม คือสารอาหารครบนะ แต่ถึงจะเป็นพวกพวกผักพวกธัญพืชก็จริง เพราะ
Pegado, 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 te quiero bien pegado.
อืม มีไข่
Yo quiero
มีถั่ว อ่ะ อันนี้มีลูกเดือยนะคะ ถั่วลูกเดือย อ่ะ โปรตีนไขมัน ไอ้พวกเนี้ย มีข้าวโพด คาร์โบไฮเดรตนะคะ ครบ
No importa, vente pa' mi lado. Muevo mi cadera de lado a lado, lado a lado. Tú con mi cintura está en boba,
แบบครบมาก
Ay, qué peligro me quieres cerquita de ti. Right now, now, now. Que la noche fluya, pero
ช่วงนี้ก็จะมีคลิปกินเยอะหน่อยนะคะ เพราะไม่ได้ออกไป
Cadera de lado a
ตรวจหน้างานเลย ถ้าออกไปตรวจหน้างานจะมีคลิปก่อสร้างให้ดูนะคะ ก็ช่วยสนับสนุนผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านหน่อยละกัน อันนี้วันนี้ถ่ายคลิปอยู่กลางคืนนะคะ แล้วก็ในห้องครัวมันข้างหลังก็จะมืดๆเห็นไหมคะ เปิดไฟ มันไม่เหมือนอยู่ข้างล่างอ่ะ ถ้าเป็นถ่ายคลิปอยู่ข้างล่างอ่ะ ห้องทำงานจะสว่างสวยมาก เห็นไหมคลิปหลายๆคลิปที่อยู่อ่ะ
Loco con mi cadera.
นั่นน่าเป็นผักคอสปะคะ
Muevo mi
ไม่แน่ใจนะคะ
de lado a lado, lado a lado. Tú con mi cintura
แล้วก็อร่อยเลยชอบกินผักสลัดอย่างเงี้ยค่ะ
Ay, qué peligro me quieres cerquita de ti. Right now, now,
เดี๋ยวขออนุญาตทานต่อนะคะ คุณผู้ช่วยจะมาทานด้วยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ ยังเหลือไข่อีกครึ่งใบนะคะ ไว้ให้คุณผู้ช่วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ